สรุปนะคะ ส่งรถแห่หรือว่า mini truck ออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนคะ สามวันสามคืนกันไปเลยนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้อีกแฮชแท็กหนึ่งนะคะ ที่ก็ระดมกันมาตั้งแต่เอ่อเมื่อช่วงบ่ายๆของวันนี้แล้วก็คือ ห้าเจ็ด นะคะ in YG area นะคะ เพราะว่าเอารถเนี่ยไปดักไว้แล้วเลยนะคะ ที่หน้าบริษัทค่ะ พร้อมกับข้อเรียกร้องนะคะ ที่ทางจีนเขาบอกว่าอันเนี้ยต้องจัดการให้เขานะคะ แล้วก็เป็นข้อเรียกร้องพื้นฐานด้วยที่แถมมากับ mini truck เลยค่ะ แถลงการฉบับล่าสุดนี้นะคะ เขาก็บอกว่าต้องการความมั่นใจว่าโซโล่ของลิซ่าเนี่ยช่วงครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จะออกมามีคุณภาพค่ะ แล้วก็มีการแต่งกายทรงผมนะคะ แต่งหน้าที่ดูดีสวยงามเหมาะสมกับน้องค่ะ ก็อยากให้ช่วยตรวจสอบให้มั่นใจนะคะ ว่าจะแตกต่างจากการ comeback ครั้งก่อนๆด้วยค่ะ แล้วก็เน้นเรื่องของการโปรโมท แล้วก็การปรากฏตัวในรายการวาไรตี้อย่างเหมาะสมด้วย ซึ่งหลายคนก็จะเรียกร้องว่า โอเค อยากให้น้องเนี่ยไปออกรายการเยอะๆนะคะ ซึ่งอย่างตอนเนี้ยอย่างของน้องแชงเขามีโซโล่เขาก็ได้ออกรายการบ่อยขึ้นถี่ขึ้นนะคะ ก็บอกว่าเอาจริงๆเนี่ยใครที่ได้โซโล่มันก็ควรได้รับการดูแลประมาณนั้น การ พี อาร์ ประมาณนั้นนะคะ เราก็มารอดูกันค่ะ แล้วก็มีการขอเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมด้วย เพราะต้องยอมรับเนาะว่าเป็นภาพลักษณ์นะคะ ก็บอกว่าผมของน้องเนี่ยอยากให้เปลี่ยนบ้าง อาจจะเปลี่ยนลุคไว้ยงไว้ยาวขึ้นนะคะ สีผมต่างๆ อยากให้ใส่ใจดูแลค่ะ ทำหน้าที่พูดคุยระหว่างสไตลิสต์ค่ะ ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมให้น้องดีขึ้นหน่อยนะคะ แล้วก็นำเสนอให้มันตรงกับภาพลักษณ์ของน้องที่ร่าเริงสดใสเหมาะสมกับวัยด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าอยากให้เธอเนี่ยได้รับการแต่งน่งแต่งหน้าที่สวยงาม แล้วก็ชูจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์บนใบหน้าออกมาได้ อันนี้ก็คือทางแม่จีนเขาขอมาค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะ บอกว่าอยากให้ดูแลเนี่ยโดยเฉพาะสไตลิสต์แล้วก็ช่างภาพด้วยนะคะ ซึ่งหลายคนเขาบอกว่า อืม แต่ภาพที่ออกมานะบนปกนะคะ Elle Korea ล่าสุดนี่สวยเลยทีเดียวนะคะ ถูกใจทุกคนมาก หลายคนก็บอกว่ามันเป็นไปได้ ห้าสิบห้าสิบ ว่าอาจจะเป็นเพราะการเรียกร้องไปหรือเปล่า หรือยังไงอะนะคะ แต่ทุกคนก็บอกว่าแต่ก่อนหน้านี้ มันดู แอบจะเยินยับเยินเละเทะไปนิดนึงนะคะ เขาก็บอกว่ายังไงข้อเรียกร้องนี้ก็ยังอยู่ มันไม่ใช่ว่าปกนี้ปึ้งสวยออกมาแล้วทุกคนจะหยุดนะคะ เพราะว่าจริงๆก็อยากให้ดูแลน้องจากนี้ไปด้วย เพราะว่าพอช่วงเวลาโซโล่เนี่ย มันเป็นช่วงนาทีทองที่ต้องหนุนให้น้องนะคะ ออกมาดีที่สุดค่ะ เขาก็บอกว่าอีกเรื่องนึงนะคะที่เป็นที่มาในการส่ง mini truck นะคะหรือที่บ้านเราบอกว่ารถแห่เนี่ยออกไปก็คืออยากให้สื่อสารกับแบรนด์ต่างๆในหลายๆประเทศให้ดีกว่านี้ค่ะอย่างการเลือกทีมผู้บริหารกับแบรนด์จีนนะคะให้เข้ามาดูแลน้องหน่อยเพราะว่าน้องก็มีภาพลักษณ์ในจีนเนี่ยค่อนข้างมีบทบาทมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากให้ดูแลเรื่องของข้อความต่างๆด้วยที่มาว่าร้ายนะคะหรือว่ามาตำหนิหรือว่าแง่ลบเนี่ยคือให้คอยจัดการนะเรื่องการบูลลี่ต่างๆซึ่งความแสบและความจี๊ดนะคะของ mini truck ซึ่งไม่มินิตามชื่อเลยก็คือเขามีการนำภาพค่ะแล้วก็สิ่งที่มองว่าลิซ่าไม่ได้รับการดูแลอย่างยุติธรรมเนี่ยขึ้นจอให้เห็นเห็นเลยนะคะก็คือแบบที่เราเห็นใน Twitter ที่ติดแฮชแท็กกันเวลาเป็นประเด็นเลยว่าแบบว่าอย่างภาพมือถือล่าสุดที่ไม่มีการ retouch นะคะเป็นแบบมือถือบังมือน้องไปเลยหรือว่าทรงผมที่เหมือนน้องไม่ได้ไดแล้วไปออกรายการ Youth with You อะไรอย่างเงี้ยคือขึ้นจอให้เห็นเห็นไปเลยนะคะซึ่งคนที่เดินผ่านไปผ่านมาหน้าตึกก็ถ้าเห็นในภาพนี่ก็มีหยุดเก็บภาพกันอยู่เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าเอาให้ทาง YG เห็นชัดๆไปเลยนะคะว่าเป็นอย่างนี้แล้วจะดูแลน้องกันยังไงต่อเรียกว่าหลักฐานขึ้นจอเลยล่ะค่ะ ทั้งหมดนี้ก็บอกว่าเป็นความหวังดีเป็นการปกป้องมูลค่าทางการตลาดของน้องด้วยนะคะ ซึ่งต้องอย่าลืมนะว่าข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ยไม่ใช่แค่อ่าเรียกร้องให้กับลิซ่าเท่านั้นแต่ทั้งหมดก็คือภาพลักษณ์ของบริษัทแล้วก็คือมูลค่านะคะของเม็ดเงินที่บริษัทจะได้ด้วยล่ะค่ะ ก็ต้องดูนะคะว่าข้อเรียกร้องก็ค่อนข้างชัดแล้วก็เรียกร้องมาหลายทีแล้วจะเป็นยังไงแต่อย่างน้อยเราก็ใจชื้นกับปกนะคะ Elle Korea ตัวล่าสุดซึ่งมีภาพปกน้องถึงสี่ปกเลยนะคะเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังกันซึ่งก็เป็นประเด็นร้อนบน Twitter มากเพราะหลายคนบอกว่าอืมน่ารักถูกใจแล้วออกมาสวยเซ็กซี่แถมมีแบบว่าแอบบอยๆด้วยโดนใจหลายๆคนมากนะคะอ่ะทุกคนว่ายังไงบ้างกับข้อเรียกร้องนี้มีใครมองว่าเกินไปหรือเปล่าหรือใครคิดว่าเหมาะสมนะคะยังไงแลกเปลี่ยนกันด้วยข้อความน่ารักน่ารักเหมือนเดิมนะจ๊ะ